บายดีพี่น้อง มื้อนี้ข่อยสิพาเจ้ามาตึกปลา
ปลาหนองไผนี่
ปลาหนองข่อย
เอามาปล่อยบ่
โดย
โอ้ ปลาหลาย ปลาหลายบ่ปลานี่
เอาไปปล่อยอยู่ข้างเฮือนน่ะ <laughs> ปล่อยอยู่ข้างเฮือนก็มี
เอาแนะนำชื่อดู ชื่อหยังนี่
ชื่อเพชรมีไซ
เพชรมีไซ เข้าโรงเรียน ป.ใด
ป.2
ป.2 อันนี้เด้ซะ บ่ได้เข้า ชื่อหยัง เจ้าชื่อหยัง
ทิด
เจ้าบ่จื่อชื่อเจ้าของบ่ บ่
เด็กชื่อทิด พระอาทิตย์กะทิด
ยังปลดมองอยู่ พี่น้องเอ้ย สิได้กินอยู่บ่ปลามื้อนี้ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่ามื้อนี้ อากาศดีดี ข้าวอยู่นี่บ่อยากงามปานใดเนาะ
หว่านหลายโพด แม่นหว่านโทษทีโพด
อยู่หม่องนั้นน่ะดีเนี่ยพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่เขียวๆ น่ะ บ่อนมายามปลาลงลี มื้อนี้มาเจอกับอันแมวสายแดกสิแตกแดกบ่เหลือ <laughs> พี่น้อง ย่างมาก็เห็นเห็ดขอนพี่น้อง เห็ดขอน เห็ดอันนี้นี่ เห็ดอ่อนๆ เห็ดขอนขาวนี่ เห็นบ่
อันนี้นี่หมู
ได้แล้วตัวหนึ่ง
ไปมาให้มันนำ
มองกะค่าแล้วทางนะ เด็กๆ กินหยังเด็กๆ อาตี๋ได้ปลาตัวหนึ่งแล้วพุ มีแต่เป๊ปซี่ หนองกว้างเติบได้หนองนี่ เลิกเติบได้พี่น้องเอ้ย เพียงแอว พี่อ้ายไปใส่ผู้ สิปิ้งปลาบ่ลูก
โชน
ปลาแม่นบ่ ปลาหยังนี่ ตกย่ำแล้ว ฝนตกย่ำเด็กๆ แล้วพี่น้อง <laughs> เบิ่งแน่ ทางนั้นก็ยังกุมเอาปลาอยู่ ย่านแม่เปียก ฮ้องนำแม่ มามามาบ่ลูก ฝนตก
โอ้ย พ่อมึงก็บ่สลาด
ฝนตกแล้วก็แดดออก บัดนี้แดดแฮงแฮง ได้อีกแล้วพี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่ง โอ้ <laughs> ได้จักโตแหละ ป้าเห็ดขอนเห็นอีกแล้ว คือหลายแท้วะ ตัวนี้แฮงดอกใหญ่ <laughs> ดอกใหญ่นึง มันหักแก่แล้วตัวนี้ เริ่มได้แล้วพี่น้อง เริ่มได้แล้ว สองสามโตละ ข่อยเกียมมาว่าสิปิ้งปลากินคักๆ อยู่ข้างนอก <laughs> พี่น้อง <laughs> เสื้อผ้า <laughs> ฟ้าฝนบ่เป็นใจ โอ้ย เหมือนอะว่ากันไหนเนาะ เหมือน เห็นบ่ ตัวใหญ่ๆ แบ่งสรรปันส่วนพี่น้อง เด่นปลาปลาเขาอันนี้แล้ว แบ่งสรรปันส่วน ตัวใหญ่ เมื่อได้บัดนี้พ้นเศร้าเลย โอ้ย ตีได้ปลาตัวใหญ่ ไอ้แมว ขอคำคมหน่อยแมว
คำคุย คำคุย